ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ณ เมืองนะครับ โนครอน นครนิรันดรนะครับ เนี่ยครับ ตามแผนที่เลยนะครับ เมืองนี้จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อลาดาตายแล้วนะครับ เพื่อน ลาดานนะครับ เพื่อนๆต้องฆ่าลาดานก่อนนะครับ โนคร นครนิรันดรนะครับ เนี่ยครับ ในแผนที่ก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้คือชั้นใต้ดินนะครับ เพื่อนๆ เจอบอสด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพื่อนๆว่าบอสคือตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ เชิญเพื่อนดีกว่า <laughs> เอาให้ชัวร์ไว้ก่อน เข้ามาเลย ขออนุญาตเชิญเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมเชิญเพื่อนก่อนเลยเพื่อน เหงา มาเร็ว มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย ที่นี่เป็นแบบน้ำแข็งกัดนะครับ ให้เพื่อนๆระวังให้ดีนะครับ อุ้ย มันแปลงร่างเป็นคนอื่นน่ะ อ๋อ หยาดร่างลอกแบบนะครับ อ๋อ ลอกแบบเราเหมือนเป๊ะเลย โอ้โห ดาบก็อันเดียวกัน ดาบอันเดียวกันด้วย คือเรามาชุดไหนมันก็จะมาชุดนั้นเหมือนกับเราเลยนะครับ เอาไปกินซะสายฟ้าเพื่อน นี่เพื่อนสกัดมันหน่อย สกัดมันไว้หน่อย สตันมันไว้ โอ้โห มันกลิ้งหลบนะครับ อีกทีเดียว เรียบร้อยนะครับ หยาดร่างลอกแบบนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรามาแบบไหนมันก็จะแปลงร่างเป็นแบบนั้น อันนี้หยาดตัวอ่อนนะครับ ได้หยาดตัวอ่อนมา หน้ากากหยาดเงิน โอเค โอ้โห เกือบไปเลย มีจุดพักผ่อนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอ checkpoint ก่อน ลอกสล่างเหมือนเป๊ะเลย ดาบก็เหมือน ทุกอย่างเหมือนหมด ประตูตรงนี้เปิดแล้วนะครับ เมืองนี้แบบสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ เมืองโนครอนนะครับ นครนิรันดร